สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะครับ ผมจะมาเล่นเกม Roblox นะ อยู่ใน map ที่มีชื่อว่าความปลอดภัยสูงนะครับทุกคน เป็น map แนวแหกคุกนะ เอาเลยฮะ คือว่าวันนี้นะ bladball ผมน่ะ ranking มันปิดปรับปรุงทุกคน ผมก็เลยจะมาเล่นเกมแหกคุกก่อนนะ เพื่อเป็นการฆ่าเวลาทุกคน เดี๋ยวผมไม่มีคลิปจะลงไง <laughs> โอเคครับ ไปลุยกันเลยครับผม มา อันนี้คืออะไร ปีนกระจกนะ ไป เจออะไรก็ไม่รู้ตรงเนี้ย โอเค จะเป็นช่องแอร์นะ ช่องระบายอากาศสินะ มาฮะ เหยียบไปคือตายแน่ๆเลย ไม่ต้องสืบ นะ อุ๊ยอุ๊ยโอเคครับ อุ๊ย เหรอ โอเคเหรอ โอเคฮะ ไปต่อ อุ๊ย อะไร นิดเดียวก็ไม่ได้เหรอ ไม่ได้นะ อุ๊ย ตึงจัด มาฮะ <laughs> ต้องระวังนะฮะ โอเคฮะ ได้อยู่อ่ะ มา ตรงนี้เป็นเลเซอร์นะ อุ๊ย แล้วมี Among Us อยู่ รออยู่นะเฮ้ย Among Us มันจะฆ่าเราเหรอ ไม่หรอกเนาะ โอเค ไปต่อฮะ เกือบโดนเลเซอร์แล้วเมื่อกี้นะ ไป โอเค checkpoint ยังไงเนี่ย โอเค ทางนี้นะ ทางนี้นะ สวัสดีครับ Among Us อันนี้คืออะไร เลเซอร์แบบ ขึ้นลงได้นะ อ่ะ โอเค โอเค จังหวะนี้แหละ วิ่ง เย่ แล้วก็จะมาเจอคุณรปภนะ หลับฮะ ตอนนี้ห้อง หลับใช่ไหม ยังไงฮะ เปิดได้เฉย มาฮะ เฮ้ย อันนี้คือกระจกแบบมองไม่เห็นเหรอ ผู้คุมไม่เห็นเรานะ สบายแล้ว ไปแหกคุกต่อไปครับ คืออะไร ต้องมีคีย์การ์ด เฮ้ย คีย์การ์ดอยู่ไหนอ่ะ อยู่นี่เหรอ มา อ๋อล้วงคีย์การ์ดครับ เฮ้ย โอเคครับ มีคีย์การ์ดแล้ว เย่ ฉันมีคีย์การ์ดแล้ว โอ้ อันนี้มันก็ง่ายอยู่หรอกนะ ตรงนี้นะ ไปครับ ต่อไปคืออะไร ฮะ คงจะโดนน้ำไม่ได้สินะ ใช่ไหม น่าจะใช่แหละ เพราะว่ามันมีโต๊ะให้อยู่ไง <laughs> ก็คงจะโดนน้ำไม่ได้สินะอ่ะ ฮะ checkpoint ครับ โต๊ะถังขยะ นี่คืออะไร อ๋อเป็นตู้กดน้ำนะ อ่ะ เหยียบไปเลย checkpoint มา ขอเหยียบเลยนะ ปึ๊บ เจอท่อแล้วทุกคน แล้วก็เปิดท่อลงไปนะ แมว อันนี้คือท่อระบายน้ำนะตรงนี้ ปึ๊บอ่ะฮะ ไม่น่าจะมีอะไรนะ <laughs> เหรอโอ้ยดักเรานี่ว่าอ่ะเมื่อกี้พลาดนะทางนี้ใช่ไหม โอเค อ่ะฮะ checkpoint อ่ะฮะ ปึ๊บ เฮ้ยเจอเพื่อนฮะ นาย ทางนั้นเหรอมีเหรอ ไปได้เหรอ มันไปไม่ได้ ทางนี้แล้วกันนะ มาฮะ ยึบยึบอ่ะฮะ นี่ไงทางออกน่าใช่นะ ทางนี้เธอทางนี้อ่ะ โอเคเป็น อุ๊ยมีคน <laughs> ตกน้ำอ่ะ หรือเปล่า ไม่ใช่นะเขาออกนะ ก็เป็นราวเดินไปนะทุกคน โอ้ย ตกคือตายชัวร์ นะฮะ เย่เจอบันไดแล้ว ตรงนี้คืออะไรตู้เสื้อผ้า เหยียบได้ไหมเนี่ย เหยียบได้ ไม่ตายนะ โอเค ทางนี้ทีนะ แล้วตกใจหมดเลยฮะโอ้ ต้องเปิดฝาท่อนะ เขาเรียกฝาท่อใช่ไหม จะเออันนี้คือน้ำอันนี้คงเหยียบไม่ได้จริงนะ ฉันต้องข้ามไปสินะ โดดครับโดดโดดอย่างเดียวโดดอย่างเดียวเย่ easy easy นะฮะ โอ้ยเลเซอร์อ่ะมาฮะ ไปกันอย่างรวดเร็วฮะ จุ๊บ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 โอเค โอเค checkpoint มาฮะ นี่ไงอุ้ย เกือบแล้วเกือบแล้วอุ้ย แม่เลเซอร์น่ากลัวจังเลยอะ เฮ้ยอันนี้คืออะไรฮะ เรามาอยู่นอกอาคารแล้วนะตอนนี้นะ เรามาอยู่ข้างนอกแล้วนะ ไปฮะ ครึ่งทางแล้วเย่ โอเค อันนี้คืออะไร คงจะเป็นสารเคมีสินะ โอ้ย นิดเดียวไม่ได้เหรอเหยียบไม่ได้เลยเหรอโอ้ตายเลยฮะ นิดเดียวก็ไม่ได้นะทุกคนนะ อ่ะ อ่ะ อ่ะโอเคฮะ ปึ๊บปึ๊บเจอกล่องเจอกล่องโอเค ปีนท่อนะ เอออ่ะฮะอ่ะฮะ เฮ้ยยังไงต่อโอเค โอ้ย <laughs> ตกไม่ได้นะโอ้ นี่ก็มี checkpoint นะ โอเค อึ๊บ จะอึ๊บจะโอเค ต่อไปคืออะไรทางนี้ อันนี้สินะโดดโอเคเจอละมา วิกระแสไฟฮะ ไฟฟ้าแรงสูงครับทุกคน เยอะ จะโอเค ได้อยู่ได้อยู่มา ไปต่อครับ ปึ๊บ โอเคฮะ โอ้ easy ใช่ไหมใช่ใช่ใช่ เฮ้ย อ่ะ ขึ้นผิดทางเมื่อกี้อ่ะ เฮ้ยอ่ะ checkpoint ทางนี้ใช่ปะอ๋อเป็นกระจกนะ เฮ้ยโอเคโอเคโอเค ได้อ่ะ อันนี้คงจะเหยียบไม่ได้ทีนะ เหมือนเดิมแหละเหยียบไม่ได้เหยียบไม่ได้นะ โอ้ เอ้ยอาจารย์อุ้ยอะไรวะเนี่ย อ่ะ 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 โอเค อุ้ย อะไรวะเนี่ย ขอบตึกเหรอ อ่ะ อ่ะ อ่ะฮะ อ่ะฮะเย่ checkpoint มาเฮ้ยเฮ้ยจ้าหงดว่าจ้า ใจเย็นนะใจเย็นนะ อย่ายิงนะ <laughs> อย่าพึ่งใจเย็นอย่าพึ่งยิงนะจ้า โอเค เฮ้ยจ้า อาจารย์ โอเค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 ผ่านฮะ แล้วคืออะไรเนี่ย โอ้ย ต้องทรงตัวดีๆนะตรงนี้นะ อึ๊บได้อยู่ไหม ไปอึ๊บ ไปฮะ อ๋อแล้วมีคอปเตอร์มารับนะทุกคนอุ้ยใกล้แล้วใกล้แล้ว แล้วดูเหมือนว่าเราจะผ่านแล้วนะเอ้ยมีฮอมาส่งฮะ มีฮอมาส่งครับทุกคนมา ใกล้ผ่านแล้วไปไหนต่อฮะ กลับบ้านใช่ไหม อ้าว กลับบ้านก็แย่ละกลับมาอยู่ที่เดิมอีกนะ <laughs> ทำไม มันเหมือนอยู่ในคุกเลยทุกคนนะ โอ้อะไรวะเนี่ย โอ้พระเจ้าเหมือนกับมันอยู่ในคุกเลยฮะ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวยังไงคลิปนี้ก็ขอลาแต่เพียงเท่านี้นะครับทุกคนยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนสวัสดีครับ